สวัสดีครับขอต้อนรับช่อง สตร๊องเกอร์ นะครับผมกลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ คลิปนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆนะมาทัวร์ หาข้อมูลในเลือดกลุ่มเลือดบ้านค่ายกันนะผมนะก็เป็นแหล่งข้อมูลของผมนะ ซึ่ง ผมถามผมก็บอกเลยว่าข้อมูลเกี่ยวกับพระขุนแผนปี15นี่ต้องเลือกบ้านค่ายเท่านั้นนะผมนะแล้วก็เพจของลุงสมศักดิ์แล้วก็ตลาดซอย13 2เพจนี้นะครับเพจอื่นเท่าที่ผมรู้มาก็คือส่วนใหญ่จะขายพระอย่างเดียว <laughs> ไม่สนใจอะไรเลยนะครับขอให้ ขายได้นะเขาก็จะยัดเยียดพระให้คุณอย่างเดียวในราคาที่แสนแพงนะผมนะ ไม่หาข้อมูลอะไรมาให้เขาอ่านกันบ้างเลยนะครับไม่เหมือนเรื่องบ้านค่ายนะผมนะก็จะมีข้อมูลมี วิธีการดูการศึกษาอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาหน่อยนิดนึงเนาะ คือถ้าเราไม่ศึกษาเลยบางทีเราจะไปคอยถามเอาแต่พวกบรรดาอาจารย์บางทีเขาไม่ว่างตอบให้นะบางทีเราต้องขุดแล้วก็อ่านแล้วก็วิเคราะห์เองนะผมนะ ในวันนี้นะผมก็จะพามาทัวร์อีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็จะมีข้อมูลมาจากท่านอาจารย์โก้แล้วซึ่งผมก็ขออนุญาตแกไปแล้วนะขอแชร์เป็นข้อมูลหน่อย นะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่อาจารย์โก้ท่านไปสืบไปสอบมานะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละ วาทกรรมเกี่ยวกับขุนแผนปี15กับปี17ที่มีปัญหากันมายาวนานนะ ซึ่งข้อมูลผมส่วนตัวผมนะผมก็เชื่อและบันค่ายนะเพราะว่า ผมวิเคราะห์แล้วนะตั้งนานแล้วตั้งแต่คือข้อมูลทุกอย่างมันตรงหมดแล้วก็ มีหลักฐานอ้างอิงทุกอย่างนะมันชัดเจนนะ โอเคไม่เสียเวลาเราไปดูเลยดีกว่า มาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาชมกันเลย ปาล์มนี่นะครับผมนะก่อนอื่นก็มา เข้ามาเพจที่เลือดบ้านค่ายนะครับผมนะตามที่เพื่อนได้เห็นนะครับก็เพื่อนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามมาช่องผมหรือว่าทางเพจเนี่ยก็สามารถเข้าไปกดตามกดถูกใจเป็นสมาชิกของเพจได้ท่านก็ได้รับข่าวสารแบบที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อนเป็นข้อมูลเพื่อพิจารณาเพื่อวิเคราะห์นะครับเพื่อศึกษา นะครับก็สามารถมากดติดตามเพจของเลือดบ้านค่าย หรือติดตามช่องผมก็ได้นะผมก็จะหาข้อมูลจากเลือดบ้านค่ายมาทำคลิปให้เพื่อนได้ชมกัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆไหนที่มาศึกษาใหม่ผมแนะนำให้นี่มาเลยนะครับดูที่จอนะก็ ให้มากดคำว่าแนะนำเนี่ยผมนะนี่ครับผมกดเข้าไปตรงนี้ นะก็จะมี บรรทัดแรกก็จะมีโพสต์แรกก็จะเป็นแบบ เขาปักหมุดไว้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกฎระเบียบของกลุ่มนะผมนะคือกลุ่มนี้เขาไม่ซื้อขายพระนะผมนะศึกษาอย่างเดียว สามารถโชว์พระได้ถามได้นะครับถ้ามีคนไหนว่างก็จะมาตอบให้นะครับนะ แต่ว่าบางทีเราก็ต้องศึกษาเองบ้างนะครับเนาะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆมากมายนะผมนะแนะนำเข้าไปเนี่ยเขาจะมีโพสต์ต่างๆให้เพื่อนๆได้ ลองอ่านลองศึกษากันดูนะครับ นี่นะครับแต่ประเด็นวันนี้นะที่ผมจะมาทัวร์คือจะมาทัวร์ ของอาจารย์โก้โดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าท่านมีข้อมูลใหม่ๆมาหลายหลายอันเลยครับที่จริงผมว่าจะทำหลายวันแล้วแต่ว่าไม่มีเวลา <laughs> ไม่ว่างเลยเพราะช่วงนี้งานเยอะนะผมนะ ก็ เรื่องงานเพื่อนหลายท่านคงจะรู้แล้วที่ผมเคยทำให้ดูนะที่เล่าให้ฟังก็คือว่าได้งานแบบงงๆ <laughs> นะครับจากที่เคยแบบจะตีนไก่หน้าผากเนาะนี่ก็ได้งานมาทำแบบมีเงินใช้แล้ว พอใช้ มาอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนะครับมาขุดดูได้เลยว่าอยากรู้ข้อมูลไหนก็ลองหาดูนะครับเนี่ยเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับ กระดาษยันอะไรพวกเนี้ยหนังสือหอฉันอะไรพวกเนี้ยมีนั่นหมด ประเด็นเกี่ยวกับหนังสือหอฉันนี่ผมก็เคยทำมาแล้วนะในคลิปนะเกี่ยวกับการพิสูจน์ว่า ของ17อ่ะมันไม่ทันนะมันเก๊นะครับนะเพราะว่าด้วย เทคโนโลยีสมัยใหม่นะด้วยการพิสูจน์ด้วย การเอาภาพไปเข้าโปรแกรมอะไรสักอย่างทำให้รู้ว่าอ๋อพิสูจน์ว่าอ๋อเนี่ยของแท้เป็นแบบนี้นะเพื่อนไหนที่อยากรู้ก็ไปย้อนดูได้นะในคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้เกี่ยวกับ หนังสือหอฉันเนี่ยที่เขาว่าของ17กับของ15เนี่ยของใครแท้นะพิสูจน์แล้วนะของ15แท้ของ17เก๊นะผมนะตามหลักฐานนะผมนะตามข้อมูลและหลักฐาน โอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าของอาจารย์โก้แล้วนี่เรากดเข้าไปที่โพสของอาจารย์โก้ปุ๊บนี่ เดี๋ยวผมจะขยายเพื่อนให้ชมกันนะรอแป๊บนะ อึ๊บมาเพื่อนๆได้ชมกันนี่ครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดที่อาจารย์โก้เพิ่งโพสต์มานะครับผมนะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับคนแกะบล็อกหลวงพ่อทิมนะครับผมนะนี่ครับผมขออนุญาตนะก็คือ เป็นชื่อเพื่อนๆอ่านเองแล้วกันนะให้เพื่อนๆได้อ่านดูผมจะไปช้าๆนะครับ อาจารย์ก็นั่นโพสต์ว่าแก๊ง พระเกพันทิพย์นะก็มักจะอ้างนู่นอ้างนี่เนาะ นะตามภาษาคนขายพระนะก็อยากจะขายก็ต้องหาข้ออ้างมาให้น่าเชื่อถือถูกไหมครับ นะครับแต่ประเด็นนะครับผมประเด็นของคลิป โพสต์ของอาจารย์โก้ที่เขาจะสื่อก็คือว่า เหมือนประมาณว่าอาจารย์ท่านเนี้ยท่านเคยเป็นคนแกะบล็อกเดี๋ยวนะ เศียรโตให้หลวงปู่ทิมมาก่อนนะครับนะ แล้วก็จะมีการ เกี่ยวอะไรเกี่ยวพันกับกลุ่มของกลุ่มที่สร้าง17นะครับ ซึ่ง ตามข้อมูลที่เพื่อนๆอ่านตามผมนะให้อ่านตามมาเลยนะ ก็คือพวกกลุ่มเนี้ยกลุ่มของสาย57แล้วเนี่ยเขาจะเหมือนกับเอาพระ มาแลกไม่ใช่แลกดิแอบเปลี่ยน ตามข้อมูลนะ แอบเปลี่ยนของลุงคนเนี้ยลุงที่อยู่ในภาพเนี่ย แอบเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย ซึ่งลุงแกแบบอาจจะเผลอเลยหรือว่าอาจจะไม่ทันดูหรืออะไรประมาณนี้เนาะถูกแก๊งพวกนี้เอาพระไปของเก๊มาเปลี่ยนเป็นของแท้ไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆต้องลองอ่านดูนะผมจะไปอ่านให้ฟังนะผมจะชี้เมาส์ให้ดูแล้วเพื่อนก็ลองอ่านตามดูแล้วกัน เพราะผมขยายให้เห็นชัดเจนน่าจะเห็นชัดอยู่เนาะ นะครับเพื่อนไหนที่ดูไม่ทันหรืออยากจะนั่นก็ สแคปหน้าจอที่มือถือนะแล้วก็ไปขยายอ่านได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้ผมถ่ายด้วยระบบ 4K มันชัดอยู่แล้วนะสามารถสแคปแล้วไปอ่านได้เลย นะนี่เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับผมนะก็อาจารย์โก้ท่านก็จะไปสืบไปสอบมาใช่ไหมท่านมีหลักฐานเนี่ยการถ่ายรูปการบันทึกวิดีโอทุกอย่างไม่เป็นหลักฐานหมดนะครับ เนี่ยท่านก็ไปสืบเสาะมาให้เราได้มาศึกษาได้เราได้รู้เพิ่มขึ้นอีกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ <laughs> นะครับที่จริงมันจะมีนะคุณชื่อนะอะไรนะจอจานนะที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเนาะ ท่านนี้ก็ตามข้อมูลนะที่ออกมาแรกๆเลยก็คือที่ดร.ท่านโพสต์ไว้ตอนแรกเลยก็คือว่ามา เขาเรียกอะไรมาเผยแพร่ความจริงทุกอย่างให้ประจักษ์นะครับ <laughs> นะก็ไปย้อนดูในคลิปได้นะไปย้อนดูในคลิปได้นะครับ โอเค เพื่อนไหนที่อยากรู้นี่ก็มาอ่านก็นี่ครับมาเข้ามาในกลุ่มเรื่องบ้านค่ายแล้วมาศึกษาเลยมาขุดดูได้เลยนะครับ สามารถศึกษาได้กับโพสต์ของอาจารย์โก้นะครับซึ่งเป็นคนหาข้อมูลเนี่ย ค้นคว้าทุกอย่างมานะครับ นี่นะครับมาโพสต์ที่2อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ บล็อกของเหรียญนะซึ่ง เพื่อนหลายท่านอาจจะรู้ผมไม่ค่อยชอบพระเหรียญเท่าไหร่นะไม่ค่อยศึกษาเพราะผมไม่ชอบพระเหรียญ นะครับส่วนใหญ่ชอบแต่ขุนแผนนะครับนะแต่ว่า ก็จะมีอาจารย์โก้ก็จะมีเกี่ยวกับการวิเคราะห์บล็อกนะว่าบล็อกของแท้กับของ เลียนแบบขึ้นมามันเป็นยังไง นะครับเกี่ยวกับบล็อกของพวก17นะกับบล็อกของวัดของจริง นะครับเพื่อนๆลองอ่านดูนะครับ นี่ก็เป็นอะไรที่สำคัญ นะครับ สามารถมาอ่านได้นะผมนะ ถ้าท่านไม่หาเพจไม่เจอก็เนี่ยสแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปขยายอ่านดูแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าเป็นข้อมูลน่าเชื่อถือไหมนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเชื่อข้อมูลของเรื่องบางค่ายเชื่อถือได้ 100% นะครับผม 100% เพราะท่านถ้าท่านไม่หาข้อมูลมาแบบแน่จริงนะท่านไม่กล้ามาโพสต์เนี่ยเชื่อไหมเพราะท่านเคยพูดอยู่ว่าถ้าข้อมูลท่านไม่เป๊ะจริงนะท่านไม่มานั่นหรอกใช่ไหม โอเคนี่เรามาดูโพสต์ต่อไปนี่อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับมวลสารของขุนแผน นะครับ อันที่จริงนะผมนะขุนแผนมันต้องดูที่เนื้อเนาะ บางทีขุนแผนมันมีหลายบล็อกหลายพิมพ์อ่ะเขาทำกันทุกปี นะทำหลายวาระนะ ทำแจกเรื่อยเพราะว่าคนไปทำบุญเรื่อยนะเขาทำแจกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ศึกษานะ คือต้องศึกษาต้องดูแล้วก็วิเคราะห์ดูนะผมว่า ส่วนตัวผมเชื่อท่านอาจารย์โก้นะเพราะว่าพระของท่านที่ใส่สวย <laughs> นะครับแล้วก็มันหายากหาดูยากนะหาดูยากนะครับ นี่ เนี่ยสามารถมากดดูเพิ่มเติมได้เนี่ยไหม ท่านก็จะมีบอกเกี่ยวกับรายละเอียดความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ ความเป็นไปได้ของเอ๊ะทำไม17ถึงเป็นอย่างนี้15ต้องเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะก็มาอ่านศึกษา เนี่ยเขาเรียกศึกษานะท่านต้องมาอ่านแล้วก็วิเคราะห์ดูภาพ ประกอบไปด้วยนะครับ นะ นี่นะครับอันนี้ก็ประเด็นเลยนะครับก็เป็นเกี่ยวกับ ในการที่ว่าเขาไปสัมภาษณ์นะครับท่านอาจารย์เชยเนาะซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับพระนี่นะครับผมนะ อันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดนะแต่ผมไม่อ่านให้ฟังนะเพื่อนๆอ่านมาขุดหาข้อมูลเองจาก ช่องของเรื่องบันค่ายได้เลยนะครับจากเพจเรื่องบันค่ายสามารถอ่านแล้วไปวิเคราะห์เองว่า ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อครับเชื่อก็ ท่านก็จะได้พระแท้นะถ้าท่านไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร <laughs> ถ้าท่านไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านนะครับนะผมมานำเสนอให้ท่านได้อ่านและเราวิเคราะห์ดูว่าเนี่ยที่ท่านอาจารย์โก้โพสต์มาเนี่ย เป็นข้อมูลที่ท่านไปหามาแล้วเอามาวิเคราะห์เกี่ยวกับ หลักฐานให้มาโยงให้มาชนกันว่ามันเป็นจริงเป็นไปได้ไหม นะซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะท่านที่ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะก็แล้วแต่ นะครับ มาต่อไปโพสต์ต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับนะเป็นภาพเก่าๆจากในหนังสือ แล้วก็เป็นข้อมูล ที่ว่าท่านอาจารย์โก้ได้ไปสืบเสาะมา ให้เราได้อ่านกันนะแล้วก็ลองวิเคราะห์กันดู นะครับอันนี้ก็จะ มีปัญหากาบหน่อยข้อมูลนี้นะก็เกี่ยวกับ ในสมัยก่อนที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้าอาวาสอะไรเงี้ยเนาะผมก็รู้ประมาณนี้ ผมเหมือนเดิมผมไม่อ่านให้ฟังนะเพื่อนต้อง มาศึกษาเองนะครับมากดไลค์กดแชร์ที่เพจเลือดบ้านค่าย แล้วก็ศึกษานะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์เองว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ นะครับก็ต้องลองดูนะครับลองดู อันที่จริงมันมีข้อมูลลับอีกมากมาย <laughs> นะที่ผมเชื่อว่านะท่านอาจารย์โก้ต้องมีไม้เด็ด ต้องมีไม้เด็ดเก็บไว้อยู่แล้วแหละเพราะว่าในกลุ่มเลือดบ้านค่ายต้องมีไม้เด็ดอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่มีจริงๆนะ คือถ้าเกิดท่านไม่มีไม้เด็ดนะป่านนี้พวกไอ้สายห้างหลายคนที่มันโดน <laughs> ที่มันโดนอาจารย์เนี่ยเขาว่าเนี่ยต่อว่าอะไรเกี่ยวกับเอาพระเก๊มาขายหลอกขายคนรวยกันเนี่ย มันน่าจะรุมตัวฟ้องกันแหละแต่นี่ยังผ่านมาจะ10 ปียังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยยังไม่กล้าฟ้องเลยนะครับ ผมว่าท่านนะกลุ่มเรื่องไทยต้องมีไม้เด็ดอยู่แล้วนะเหมือนรอเปิดไพ่อะมาเมื่อไหร่เปิดไพ่ปุ๊บจบเลยสายห้างตายยกห้าง <laughs> นะโดนคืนพระเต็มแน่ๆแหละ นะด้วยหลักฐานเนาะหลักฐานแล้วก็เกี่ยวกับคนพื้นที่นะผมนะ ครับโอเคมาดูโพสต์นี้อาจารย์โก้ท่านโพสต์ไว้เกี่ยวกับ กระดาษยันแล้วก็หอฉันอะไรเนี่ยซึ่งผมก็ทำเมื่อปีก่อนนะผมก็ทำข้อมูลเกี่ยวกับนี้ไปแล้วนะเกี่ยวกับ กระดาษยันหอฉันที่ว่าพิสูจน์ว่าเนี่ยของ17เขาทำออกมาเป็นทูโทนอะไรเนี่ยแล้วพิสูจน์ออกมาแล้วมันไม่ใช่ครับผมนะของ17ไม่ใช่ไม่ทัน นะครับพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยตามรูปที่หลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกเนี่ย พิสูจน์ออกมาด้วยหลักเทคโนโลยีของกล้องนะแล้วก็การ ใช้โปรแกรมนะผมบางอย่างทำให้รู้ว่า ของเรือบ้านค่ายนะผมนะกระดาษยันกระดาษหอฉันของเรือบ้านค่ายเนี่ยที่อยู่ในรูปเนี่ยที่เพื่อนๆดูนะ ที่อยู่ในรูปเนี่ยเป็นของจริงกับที่ท่านกำลังปลุกเสกอยู่ของจริงกันแต่ของ17ไม่ใช่พิสูจน์มาแล้วไม่ใช่ ครับด้วยเทคโนโลยี การโปรแกรมพิสูจน์มาแล้วไม่ใช่ไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องลอง มาวิเคราะห์ใครอยากรู้ไปดูได้เลยนะผมทำไว้แล้วนะ แต่ต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบมันจะได้เข้าใจบางคนเขาไปกดข้ามไง ก็ไม่ดูรายละเอียดให้ดีว่าขั้นตอนวิธีการ ศึกษาไอการพิสูจน์เป็นยังไงมันก็เลยดูไม่เข้าใจนะบางคนก็ดูแบบ ทุกรายละเอียดตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ นะครับ นี่นี่เห็นไหมท่านก็โพสต์ไว้ว่าเนี่ยเกี่ยวกับรายละเอียด หนังสือมีอะไรมีรายละเอียดนู่นนี่นั่นเรื่องจริงมีคนพื้นที่อะไรยังไงท่านก็ลองมาอ่านได้นี่ มีให้อ่านนะครับมีให้อ่าน เป็นข้อมูลเรื่องจริงนะอันนี้ท่านมาอ่านได้เลยนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าอ๋อ17มันไม่จริงนะ15แท้กว่า <laughs> นะแล้วก็ตอนนี้15ดังระเบิดเถิดเทิงแล้วจนของเก๊ออกมามากมายแล้วตอนนี้นะมันเป็นปกติเรื่องปกติของดีมานตลาดพระนะครับนะพระไหนที่ดังขายดีนะก็จะต้องมีของเก๊ตามมาเพียบเป็นกระบวนนะครับเพราะฉะนั้นก็ คือต้องศึกษานะศึกษา นะครับศึกษาจากนี่แหละจากเรือบันค่ายผมที่นี่แหละแล้วก็กลุ่มแล้วก็เพจของตลาดซอย13นะผมบอกเลยว่าข้อมูล แน่นตรงแล้วก็ถูก 100% นะครับ ไม่เน้นขายนะครับเน้นอะไรเขาเรียกอะไรเน้นแบ่งบูชานะผมนะใครอยากได้บูชาก็แบ่งในราคาที่ ย่อมเยานะไม่ฟันหัวแตะ <laughs> ครับไปกลุ่มอื่นนี่ก็ฟันกันโอ้โหหลายหมื่นเลย <laughs> นะครับ โอเคมาแล้วก็มาดูนี่นี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือ เนี่ยเกี่ยวกับหนังสือที่พวก17ก็ออกมาแล้วมันไม่ใช่ นะครับเป็นข้อมูลที่บิดเบือนแต่งขึ้นมาเองนะครับนะ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์ดูนี่เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมอ่านบรรทัดสุดท้ายให้ฟังนะท่านอาจารย์ก็บอกนะทำไมผมถึงไม่ถูกฟ้องเรื่องเอาผิด หวังว่าคงคิดได้เห็นไหม คือมันเป็นคือจะพูดไงดีนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมมติเพื่อนๆถูกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องผิดนู่นผิดนี่อย่างเงี้ยถูกเขาว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ผิดจริงเราต้องสู้ถูกไหมต้องออกมาสู้ต้องออกมาฟ้องออกอะไร นี่ผ่านมา9ปีแล้วผมนะอาจารย์โก้ท่านก็ว่าพวกกลุ่ม17เอาข้อมูลมาชนๆอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกกลุ่ม17มาตั้งหลายปีจะ10ปีแล้วมั้ง ก็ไม่มีใครออกมาฟ้องท่านสักคนเลย นะอย่างที่บอกครับนะท่านมีไพ่เด็ดอยู่แล้วนะ ขึ้นศาลเมื่อไหร่บอกเลยว่าตายยกห้างแล้วนะบอกเลยโดนคืนพระยกห้างแน่ <laughs> นะบอกเลยโดนคืนพระยกห้างแน่นอนนะเกี่ยวกับสายหลวงพ่อทิมนะครับ เพราะว่านะครับคนที่สายห้างเขาไม่ใช่คนพื้นที่ไงเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่งมาขายอย่างเดียว นะแต่งนิทานมาหลอกขายอย่างเดียวนะ ของปี15ก็มีคนพื้นที่มีข้อมูลมีอะไรศิษย์ครอบครูที่ยังทันอยู่ยังอยู่นะผมนะมีเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องจริงครับ นะครับบอกเลยว่าท่านรุมังคารก็มีไพ่เด็ดอยู่แล้ว นะครับเขารออยู่แล้วนะรออยู่แล้วรอให้ฟ้องอยู่แล้ว มาดูนี่อันนี้ก็จะเป็นโพสต์เกี่ยวกับขุนแผนเนื้อ ผมไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรน่าจะเป็นเนื้อกายสารมั้ง อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพื่อนต้องลองมาศึกษาเองนะ อันนี้ผมพามาทัวร์แบบคร่าวๆนะครับผมไม่อ่านรายละเอียดลงละเอียดมากเดี๋ยวมันจะนานเนาะเนี่ยผมถ่ายขยายชัดกันเพื่อนก็อยากรู้ก็สแคป แล้วก็ไปขยายดูเอาง่ายอ่านเอานะแล้วก็วิเคราะห์กันดูเนาะ มาดูข้อต่อไป นะครับ เนี่ยเห็นไหมท่านอาจารย์ก็จะมีเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับพระเหรียญพระต่างๆหลวงพ่อทิมหลายพิมพ์ ที่นะครับนี่ อันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ ห่วงเชื่อมนะเกี่ยวกับ คนที่ ที่อะไรนะสาย17นะมาโต้เถียงอะไรบ้างก็มีนะก็มี นะครับนี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับ ขั้นตอนการปลุกเสกเนาะซึ่งรายละเอียดนะคร่าวๆนะ คือนายคนที่สร้าง17เนี่ยเขาไปเอาภาพเก่าๆมาซอยนะผมนะซอยแล้วก็ตัดเป็นเหมือนกับเป็นวาระการสร้างต่างๆทั้งที่เป็นภาพวาระที่เป็นพิธีเดียวนะครับแต่หมอนี่เอามาซอยเป็นหลายวาระเพื่อที่จะให้ตรงกับพระของตัวเองที่เอามาขายเนาะ อันนี้ก็อยากรู้มาอ่านนะมาขุดอ่านได้เลยนะมากดติดตามช่องเรื่องบ้านค่ายเนี่ยแล้วท่านจะรู้ว่า มันเป็นเรื่องจริงนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระต่างๆนะครับที่ ไปเดินไปห้างตีเก๊หมดนะ แต่เรื่องบ้านค่ายมีจริงนะเพราะว่า ท่านอาจารย์โก้ท่านไปสืบมาจากคนกลุ่มอะไรเขาเรียกอะไร คนในพื้นที่นะคนแถววัดคนในพื้นที่คนเฒ่าคนแก่ที่เขามีเก็บไว้ตามบ้านอะไรเงี้ย ท่านก็ไปสืบเสาะค้นหามาให้เราได้อ่านกัน โอเคก็ไม่อยากให้นานมากก็ประมาณนี้ก็เกี่ยวกับพาทัวร์นะ ของเลือดบ้านค่ายนะ ในกลุ่มเพจเลือดบ้านค่ายซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นทัวร์โพสต์ของอาจารย์ก็ซะส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นเกี่ยวกับด้านข้อมูลนะท่านแน่นมากนะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะรู้ข้อมูลเนี่ยอยากจะรู้เกี่ยวกับเนี่ย ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพระ15 17มันเป็นมาอย่างไงนะ ก็คือมาอ่านได้เลยครับผมนะมาหาอ่านในนี้ได้เลยถ้าอาจารย์โก้ท่านมีไว้ทุกคลิปทุกอย่างทุกข้อมูลมีให้อ่านหมดเพียงแต่ว่าท่านจะอ่านหรือเปล่า นะครับถ้าท่านขุดไหวก็มาลองมาขุดเลยผมเคยไปขุดทิ้งโอ้โห อ่านไม่หมดเลยครับผมนะจำไม่หมดจริงเยอะจริงๆนะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะแค่จำได้คร่าวๆก็ ส่วนใหญ่เวลาผมสงสัยผมก็จะบางทีมาเปิดเพจแล้วก็เพจแล้วบันค่ายเนี่ยแล้วมาหาดูว่ามันเป็นไงจะได้บางทีลืมเงี้ยก็ต้องมาเปิดดูใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนๆท่านไหนที่อยากรู้ก็มาได้เลยครับผมนะมาได้เลยมาอ่านได้เลยท่านอาจารย์โก้ท่าน มาโพสต์เกี่ยวกับข้อมูลทุกอย่างไว้อย่างดีนะครับเราสามารถศึกษาได้นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้เรามากดที่แนะนำนะมาต่อนี้นิดนึงก่อนจะไป นะครับ ก็จะเป็นโพสต์มีโพสต์ต่างๆของอาจารย์ท่านอาจารย์สมชายท่านก็จะมีโพสต์ เกี่ยวกับพระอะไรก็บ้างก็มีบางทีก็ท่านจะแชร์โพสต์ของอาจารย์โก้มานะเพื่อให้เราได้อ่านกันให้เราได้ศึกษากันนะครับ ก็จะมีอาจารย์หลายท่านนะอยู่ที่ว่าเป็นเกี่ยวกับกลุ่มเรื่องค่ายก็จะมีซึ่งมีอาจารย์และอาจารย์เทพ อาจารย์ยงยุทธ อาจารย์แจ็คใช่ไหม ก็จะมีอะไรสองสามท่านนี่ผมพอดีผมจำชื่อไม่ได้นะครับพอดีท่านส่วนใหญ่ท่านอาจารย์สมบัติท่านไม่ค่อยได้โพสต์เนี่ย ท่านคงจะทำงานไม่ค่อยว่างไม่ค่อยได้โพสต์นะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ข้อมูลนะผมนะอาจารย์ก็น่าจะโพสต์ข้อมูลให้เราอ่านที่ว่าเขาสืบเสาะค้นหามานะครับ โอเค ครับผมก็นี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับที่ผมพามาทัวร์เรื่องบ้านค่ายเนาะเพจเรื่องบ้านค่ายที่เป็นแหล่งข้อมูลของผมนะแล้วก็จะเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะผมนะเชื่อถือได้ เพราะว่าเพจเรื่องบ้านค่ายกับเพจของลุงสมศักดิ์นะก็เป็นเพจหน้าพระเดียวกันแล้วก็ข้อมูลตรงกันนะผมนะ ซึ่ง ในเพจอื่นนะในเพจอื่นที่เขาแตกแขนงออกมาเยอะแยะมากมาย ผมเองก็ คือถ้าถามผมนะก็นี่เลยเรื่องบ้านค่ายกับเพจลุงสมศักดิ์เพจอื่นท่านเพื่อนๆต้องลองวิเคราะห์กันดูนะครับต้องลองวิเคราะห์เพราะว่า จากหลายท่านที่เขามาบอกผมที่เขาเล่าให้ผมฟังก็คือเพจอื่นเน้นขายเดียว นะเน้นขายเดียวแล้วพระเขาแท้หมดพระคนอื่นเก๊หมดนะผมนะพระคนอื่นก็ตีเก๊หมดเลยก็จะได้พระเขานะ ซึ่งในตอนนี้นะผมว่าที่กำลังระบาดเลยก็คือว่า ตอนนี้ที่ผมไปส่องมาหลายที่นะหลายที่หลายช่อง เริ่มเอาพระ15มาผสมรวมเป็น17แล้ว นะเริ่มเอามาควบรวมนะควบรวมให้เป็น17เหมือนประมาณว่าให้คนรุ่นใหม่ที่กำลังศึกษาให้ซึมซับว่าอ๋อนี่เป็นพระ17เพื่อที่จะได้ขายได้แพงๆอะไรเงี้ยซึ่งของแท้จริงมันไม่แพงหรอกนะไม่แพงมากหรอก ครับถ้าเกิดมาของลุงสมศักดิ์แล้วก็ท่าน คือลุงสมศักดิ์แกปล่อยวางแล้วเนาะแกอยากจะเผยแพร่มากกว่า แกก็แบ่งในราคาที่ย่อมเยานะไม่ได้เอา อะไรแพงมากมายนะถ้าเกิดแกจะขายแบบแพงๆจริงป่านนี้รวยไปแล้วนะ รวยโอ้โห ไม่รู้รวยแกปล่อยไปทุกกี่องค์แล้วผมถ้าที่ผมสังเกตนะพระบ้านแกตอนนี้เหลือน้อยนะ เมื่อก่อนเราไปทำใหม่ๆเนี่ยโอ้โห พระบ้านลุงแกนี่แบบเยอะมากขนาดไม่เอาลงมานะผมสังเกตหน้าพระเนี่ยก็คือ พระที่แบบ พิมพ์ธรรมดาพิมพ์นิยมธรรมดาเนี่ยโอ้แกมีโอ้เยอะหลังๆมานี่เริ่มจะเหลือสักแค่ถาด2ถาดเมื่อก่อนนี่มี6-7ถาดเลยนะ เมื่อก่อนพระพิมพ์ไอ้ที่ไม่เรียกพิมพ์นิยมแบบปี15พิมพ์ธรรมดาอะไรเงี้ยฝังตะกรุดทองแดงฝังอะไรเงี้ยที่ว่าฝังตะกรุดโทนตะกรุดคู่ตะกรุด5ดอก6ดอกอะไรเงี้ยโอ้แกมีตั้ง6-7ถาด นะอยู่บนบ้านอีกตอนนี้เหลือน้อยแล้ว <laughs> บอกคงเหลือน้อย นะครับแต่ก็ยังมีแบ่งให้อยู่นะเพื่อนๆไหนที่สนใจก็ทักไปหาแกหรือทักมาผมก็ได้นะผมก็บวก500 พันเหมือนเดิมนะครับ ก็ ก่อนจะจากกันนะผมจะบอกว่าตอนนี้ เท่าที่ เมื่อวันก่อนที่ลุงแกคุยกับลุงอาจารย์โก้เนาะ ก็จะมีเรื่องการประกวดนะครับเรื่องการประกวดพระ เห็นแว่วๆมาว่าน่าจะมีนามั้งนะครับมีนาปีหน้าเนี่ย แล้วก็หนังสือก็จะออกหลังถัดจากที่ประกวดแล้วก็จะมีหนังสือออกตามมาเนาะ ก็ คือถ้าหนังสือออกมาแล้วนะผมบอกเลยว่าราคาก็คงจะขยับขึ้นเยอะเลยแหละ เพราะว่า ตอนนี้ท่านแค่รอให้ว่าให้มันชัวร์ 100% นะครับหนังสือจะออกมา ซึ่งเหมือนเดิมถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวอะไรไงเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปบอกให้เพื่อนๆ ได้รู้นะได้ติดตามกันว่าเป็นไงหนังสือเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยประกวดวันไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวผมก็จะมา บอกนะครับ โอเคก่อนจากกันก็นะครับขอเพื่อนนะสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้เพื่อนทั้งหลายที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้รอดพ้นปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนานาทุกอย่างนะผมนะแล้วก็อย่าลืม นะครับกด Subscribe ช่องผมด้วยนะผมนะเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อผมจะได้มาทำคลิปเกี่ยวกับพระหลวงพ่อทิมให้เพื่อนได้ชมกัน ให้เพื่อนได้ศึกษากันนะให้เพื่อนได้พระแท้ไปใช้งานกันนะผมนะ ส่วนคลิปที่ผมติดค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์อะไรกันเดี๋ยวมีเวลาอีก นะครับมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาทำให้แล้วกันเดี๋ยวทยอยทำให้ตามที่มีเวลาว่างแล้วกันนะเดี๋ยวทำให้นะครับ ส่วนคลิปขอเลขนะคราวก่อนก็เฉียดไปหน่อยเดียว <laughs> เสียดายจะได้สัก 5,000 ก็ไม่ได้นะผิดไปตัวเดียวเองนะผมบอกให้ไหมหลวงปู่ท่านให้แบบนี้บางทีเราต้องไปคิดไปเองต้องไปสลับเองอะนะ ต้องไปคิดเองนิดนึงผมก็ไปซื้อนะมันผิดไปตัวเดียวอะ ผิดไปแต้มเดียว <laughs> ไม่งั้นได้สักเท่าไหร่2ใบก็เท่าไหร่ 4,000 5,000 ใช่ไหม3ตัวล่างใช่ไหม เนี่ยคือ ถ้าคนที่มี บุญวาสนาเยอะขอเป็นคนจุดธูปขอผมว่าน่าจะโดนนะ แต่ผมเป็นคนปากจัดไง นะด่าคนเยอะก็อาจจะมีคาดเคลื่อนบ้างแต่ผมบอกเลยการันตีกล้าพูดเลยว่ามันทุกงวดจริงๆเฉียดทุกงวดเวลาของเนี่ย เวลาไหว้ของนะหลวงปู่ท่านให้แบบนี้ต้องไปคิดเองบ้างนะไอ้หนุ่ม <laughs> นะโอเคคลิปนี้สวัสดีครับ